สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ข้างหลังผมเลยเจ้าตัว EVEREST WILDTRAK แต่งทรงสุลต่านแต่งอะไรกันบ้างไปดู ด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกระจังหน้าฟอร์ดนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นสีดำเงาทั้งตัวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกันชนหน้า Victor มาต่อกันด้วยด้านข้าง ในส่วนของด้านข้างนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวคิ้วล้อแบบเฟือง 3 นิ้วให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวล้อยางลูกค้าเลือกใช้เป็นล้อเวกแท้นะครับ รัดมาด้วยกับยาง toyo RT 275/55/20 ยางตัวนี้ก็ลุยได้ทั้ง on-road และออฟโรดนะครับ จัดทรงมาด้วยโช้ค Profender ตัวนี้เป็นโช้ค Profender เป็นตัว OEM 2.5 อันนี้โหลดลงมา 2.5 นิ้ว แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าหลัง มาในส่วนด้านท้าย คันนี้ลูกค้ามีกันชนท้ายเป็นกันชนท้าย Victor มาพร้อมกับท่อคู่ Infinity เลข8นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของครอบไฟท้ายที่มีมาให้ด้วยก็เป็นไงบ้างครับรอบคัน ถ้าอยากได้แบบนี้สนใจติดต่อบอสโดยตรงได้ที่เบอร์ 092-262-1816 หรือติดต่อได้ที่ Ford Arm A สาขากระพือครับ สวัสดีครับ